หลังจากปอยนักเขียนชื่อดังได้มาออกรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่มีหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการมาเล่าเรื่องหลอนทำไมดูเป็นคนดีจังที่ได้รู้จักกับหมอดูชื่อดังในโลกออนไลน์คนหนึ่งแต่มารู้ที่หลังว่าเธอถูกขโมยดวงอย่างไรก็ตามค่ะหลังจบเทปดังกล่าวหนุ่มกรรชัยโดนชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงการทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการโดยบางส่วนมองว่าเขาเข้าข้างหมอดูคนดังกล่าวเพราะรู้จักกันนั้นในเรื่องนี้ค่ะหนุ่มกรรชัยได้ออกมาชี้แจงในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าขนาดเจ้าตัวหรือว่าคุณปอยยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยว่าหมอดูคนนั้นชื่ออะไรและให้ผมไปเอ่ยก็ถูกฟ้องเข้าใจผมนิดนึงไม่มีการไปช่วยเหลือทางนู้นผมพยายามพูดเสมอว่าเรื่องนี้ให้คิดดีๆถ้าคนที่ไม่เชื่อไม่ต้องไปเหยียดเขาดูแค่ความบันเทิงเป็นหนังสนุกสนุกไปคนที่เชื่อก็จงดูไว้ว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นและคุณอาจจะถูกหมอดูหลอกลวงได้ผมก็พูดเอาไว้ชัดแต่ผมไม่สามารถไปยืนยันได้ว่าคุณปอยพูดจริงหรือถูกทั้งหมดผมยืนยันไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของความเชื่อมันไม่เหมือนคดีของแม่ตั๊กที่มีผู้เสียหายผมจัดได้สวยๆแต่อันนี้ชื่อบอกไม่ได้จะให้ผมพูดก็พูดไม่ได้เพราะอาจจะถูกฟ้องผมประกาศตรงนี้เลยถ้ามีผู้เสียหายคนไหนที่เป็นผู้เสียหายเกี่ยวกับหมอดูท่านนี้และพร้อมที่จะเอ่ยชื่อหมอดูท่านนี้เชิญนะครับออกรายการแล้วพูดเลยเดี๋ยวจัดให้สวยๆนอกจากนี้ค่ะหนุ่มกรรชัยยังได้พูดถึงเรื่องนี้ในรายการโหนกระแสเทปของวันนี้ด้วยว่าพูดไม่ได้ผู้เสียหายยังไม่สามารถเอ่ยชื่อว่าเป็นใครและอยู่ดีๆให้ผมบ้าดีเดือดขนาดไหนผมก็ไม่กล้าที่จะเอ่ยต่อให้รู้ก็ไม่กล้ามันมีเรื่องคดีความพอพูดไปฟ้องแน่และจะฟ้องทั้งหมดทั้งรายการทันทีผมไม่สามารถไปสุดได้เหมือนกรณีแม่ตั๊กตอนที่อยู่ในรายการเมื่อมีประเด็นอะไรเข้ามาพอเข้าพักเบรกผมก็จะถามเขาว่าจะถามได้ไหมพูดได้ไหมถ้าโอเคผมเปิดพูดนะกดติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN